พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ คราวนี้ว่าผมจะถามเอ่อทั้งสองท่านเนี่ยในการเริ่มต้นของการกรีดยางหรือการปลูกต้นยางเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างที่มันช่วยตั้งแต่แรกเลยทำให้สำเร็จในการกรีดยาง
ครับก็มันแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงก่อนกรีดก่อนเปิดหน้ายางแล้วก็หลังจากเปิดหน้ายางแล้วนะครับถ้าในช่วงที่ก่อนเปิดหน้ายางเอาเริ่มตั้งแต่เราเพาะเมล็ดมาเลย
ครับ
นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับตัวนี้นะครับเป็นอาหารเสริมพืชชีวภาพเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับตัว
อืม
ฝาสีเขียว
นี้เนี่ย ฝาสีเขียวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะช่วยตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะครับก็จะทำให้เราใช้แช่เมล็ดข้ามคืนสักข้ามคืนหนึ่งนะครับแล้วไปเพาะเนี่ยนะครับก็จะทำให้เมล็ดเนี่ยดูดสารอาหารดูดธาตุอาหารเนี่ยเข้าไปในเมล็ดแล้วก็จะต้นไม้เนี่ยก็จะโตแข็งแรงนะครับแล้วก็อัตราการงอกดีนะครับในช่วงที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยถ้าเราฉีดพ่นทุกๆเจ็ดถึงสิบวันนะครับกล้าต้นกล้าต้นท่อนพันธุ์เนี่ยก็จะต้นพันธุ์เนี่ยก็จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับจนกระทั่งถึงช่วงที่เราติดตาแล้วเราเอาพันธุ์ดีๆมาติดตาแล้วเนี่ยนะครับก็บำรุงต่อไปด้วยเจริญอินทรีย์พันธุ์ cp301 นะครับก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับจนกระทั่งเราไปไปปลูกแล้วนะครับฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันหรือสิบห้าวันครั้งนะครับผสมเสร็จ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับส่วนที่เหลือราดโคนนะครับก็จะทำให้ต้นยางเนี่ยโตเร็วนะครับผมเห็นหลายๆท่านบางทีก็ปลูกเฉยๆแล้วไม่ดูแลเลยนะครับปล่อยให้
อืม ใช่ทิ้งไว้รอจนแบบเจ็ด
ทิ้งไว้
อืม
แปดปีแล้วค่อยกลับมากรีดอะไรเงี้ยอาจจะ
อืม
ใช่
จ้างคนสวนแบบดูแลแบบ
ดูแลรดน้ำต้นไม้
นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สมควรแบบว่าทานิดนู่นนิด
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้การเกษตรถ้าเกิดว่าเราใส่ใจนะครับบำรุงต้นไม้ได้ดีเนี่ยเขาก็เราเราก็จะได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเราก็จะสามารถที่เริ่มเปิดตาเริ่มเปิดกลีบเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
จากเดิมทีปลูกถึงเจ็ดปีนะครับถึงจะเริ่มเปิดได้เนี่ยก็อาจจะเหลือสักห้าปีครึ่ง
อืม
นะครับแต่ผมเห็นหลายๆท่านบางทีปลูกแล้วทิ้งไว้เนี่ยบางทีบางต้นก็แก่นไปเลยก็มีนะ
อืม
ครับ
บางทีก็ไม่ได้กรีดเลยนะครับ
อืม
ไม่โตอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าละเลยต้นไม่โต
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจริญอินทรีย์พันธุ์เนี่ยตัวนี้เนี่ยบางทีเเรา เราจะไม่ง้อดินเท่าไหร่นะครับ
อืม
บางที่บางท่านไปปลูกแล้วในที่ที่ไม่ไม่ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เป็นหินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อการที่ใช้ปุ๋ยน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยยังสมบูรณ์อยู่
อืม
นะครับบางทีเราให้ปุ๋ยทางดินปุ๋ยเม็ดเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ผล นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่ดินของท่านเนี่ยดินไม่สมบูรณ์นะครับ ดินเป็นหินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้นต้นก็จะโตไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ใช้เจริญอินทรีย์พันธุ์ cp301 ฉีดพ่นทางใบเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ได้รับธาตุอาหาร รับสารอาหารได้ได้ดีอยู่นะครับ
ค่ะก็คือเรียกได้ว่าไม่ต้องง้อดินกันเลย
อ๋อ
ใช่
แล้วถ้าสมมติท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเออโบอยู่กลางคันอย่างเงี้ยเอ้ยเห็นเปิดเรามาดูเราอยากจะใช้กลางคันอย่างเงี้ยแล้วมีวิธีบำรุงรักษายังไงที่จะกรีดให้ดีขึ้นมีไหม
ค่ะ
เอ่อกลางคันนี่ ก็ฉีดพ่นทางใบนี่แหละครับ ในช่วง เอ่อช่วงเช้านะครับตีห้าถึงไม่เกินเก้าโมงเช้านะครับ หรือช่วงเย็นนะครับ ก็คือช่วงหลังจากบ่ายสามโมงนะครับถึงหนึ่งทุ่มจะเป็นช่วงที่ต้นไม้เนี่ยเปิดตา
ครับ
เอ้ยเปิดเปิดปากใบพูดผิด
อืม คือเรียกได้ว่าจะมีระยะเวลาในการฉีดด้วย
นะครับ ครับ จะเป็นในจังหวะที่ต้นไม้นี่เขาเปิดปากใบนะครับ เขาจะรับธาตุอาหารได้รวดเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับ ก็คือเราต้องบำรุงดีๆ
ครับ
นะครับ คืออย่าปล่อยปละละเลย เพราะว่าเห็นว่าเจ็ดปี นะครับ อีกนาน
อืม
ก็ปลูกไว้แล้วก็ไม่ดูแลอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ จริงๆแล้วก็คือฉีดได้ทั้งวันแหละครับแต่ว่า
อืม
ช่วงเวลาที่พี่เขาบอกก็คือว่าจะ
ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด
อ่าใช่
ใช่
อืม
ค่ะ
ต้นไม้ก็ต้องมีเวลาเหมือนกันนะผมเพิ่งรู้ว่า
มีค่ะ
ตอนไหนฉีดดีตอนไหนถึงไม่ฉีด
ก็อาจจะเปรียบเหมือนกับคนเราที่ทานต้องทานข้าวเช้า
อืม
เอ่อ
กลางวันเย็นสามมื้อต้นไม้ก็อาจจะต้องมีมื้อมื้อสำคัญของคนเราก็คือมื้อเช้า
ครับ
อืม
ครับ
ต้นต้นไม้ก็อาจจะมีเวลาสำคัญของเขา
ครับ
ถ้าคนถ้าคนไม่รู้นี่เขาคงไม่รู้นะว่าต้องฉีดตอนไหนใช่ไหม
คือ
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะต้องรออีกเจ็ดปีใช่แล้วเขาคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็มันมีหลายประเด็น บางประเด็นก็คือปลูกแล้วทิ้ง
ครับ
นะครับ เพราะว่าอีกนาน ทีนี้ถ้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อที่ดินเองนะครับบางทีที่ดินก็
ครับ
ธาตุอาหารไม่ค่อยสมบูรณ์ บางทีเราไปเปิดเขาไปเอ่อไถขึ้นมานะครับ ดินก็เป็นหินเยอะอย่างเงี้ยนะครับธาตุอาหารน้อยนะครับ
อืม
บางครั้งก็กรีดไม่ได้ นะครับปลูกไปก็กรีดไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าต้นแค่แก่นเราก็จะเห็นกันหลายที่นะครับ
อืม อ๋อก็ต้องดูสภาพเนื้อดินด้วยแถวไหนนี่หินเยอะๆขรุขระขรุขระนี่ก็ไม่ควรที่จะปลูกใช่ไหมครับ
กรีดไม่ได้ก็มี ครับ ครับ ใช่ครับ หรือว่าบางทีใต้นั้นเป็นหินปูนไปหินปูนนี่ต้นปลูกไปต้นเหลืองเลย
อืม
หรอมันจะเหลือนมาเองเลยครับ
อืม เพราะว่ายังไง
ใบจะเหลืองเลย
มันไปไม่ได้มันรากมันหากินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ก็
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นคือที่ดินก็สำคัญ ธาตุอาหารในดินก็สำคัญ
ค่ะ
การที่เราเสริมเอ่อธาตุอาหารด้วยทางใบเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยได้รับธาตุอาหารได้เร็วขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ
และอย่างตรงนี้เนี่ยอิ๋วถามนิดนึงค่ะผลิตภัณฑ์ที่มีคล้ายคลึงกันเนี่ยเกี่ยวกับยางพาราเนี่ยในท้องตลาดมีค่อนข้างเยอะทำไมถึงจะต้องเป็นตัวพาราโกรตัวนี้คะ
อืมต้องบอกก่อนว่าคาราโกเนี่ย สาสามารถเพิ่มผลิตผลอ่าเพิ่มผลผลิตยางเนี่ยได้จริง
ค่ะ
ทั้งความเข้มข้นแล้วก็ปริมาณน้ำยางเนี่ย ถ้าเกษตรกรที่เคยใช้เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเออ ในพื้นที่เท่าเดิมเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยถ้าเขาใช้ตัวนี้เนี่ยเขาจะได้รายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย
อืมค่ะ
อืม ก็คือเขาวางแผนล่วงหน้าคือ การกรีดหรือว่าการปริมาณน้ำยางความเข้มข้นหนึ่งด้วย
ใช่ ใช่อย่างที่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าน้ำยางอย่างนี้เขาถ้วยสองกันแล้ว
อ๋อ บางคนก็ถ้วยแรกอันนี้ถ้วยสอง
อืม ถ้าถ้วยถ้าถ้วยเดียวอยู่นี่ถือว่าคุณเอามากไม่
ใช่
อ่ะ
in trend เลย
อ่าถูกถูก
คือ in trend คือต้องถ้วยสอง
ใช่
อืมถูก
นอกจากตัวพาราโกแล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ cp301 เนี่ยช่วยบำรุง
ค่ะ
cp301 เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอีกตัวอีกตัวหนึ่งก็คือว่ามันจะ เพิ่มอาหารสะสมและทำให้ต้นแข็งแรงเนี่ยจะช่วยทำให้ต้นยางทนแรง ที่ผมไปเนี่ยเออในแปลงที่ใช้ของเราเนี่ย
ทนแรง ครับ
ต้นยางจะไม่ค่อยทิ้งใบ
ครับ
หรือถ้าทิ้งใบก็ทิ้งช้ามาก อ่าเขาทิ้งใบไปแล้วเดือนครึ่งของเราเพิ่งทิ้งจะเป็นอย่างนั้นมันจะทำให้ต้นยางเนี่ยทนแรง พอต้นยางทนแล้งเนี่ยสะสมอาหารมีใบอยู่ก็จะสะสมอาหารได้เยอะเพราะฉะนั้นจะได้น้ำยางเพิ่มแล้วก็ วันที่เรากรีดเนี่ย จะเยอะกว่าปกติ
อืมพูดถึงแรงเนี่ยฤดูหรือว่าหน้าในการปลูกยางเนี่ยมีผลเกี่ยวกับการ ใช้ตัวกรีดยางและการพาราโกนะครับ
คือปกติถ้าทางภาคใต้เนี่ยเขาก็จะกรีดกันอยู่ประมาณห้าถึงหกเดือน
ครับ
ถ้าภาคอีสานก็จะกรีดกันอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือน
อืม
คือต่อรอบใช่ไหมคะ
ต่อรอบ
ใช่ต่อปีเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะมีช่วงอย่างภาคอีสานเนี่ย ก็จะมีช่วงหน้าแล้งทิ้งใบก็จะกรีดไม่ได้ละ
ครับ
ค่ะ
อืม
ภาคใต้ก็เหมือนกันทิ้งใบก็กรีดไม่ได้แล้วก็ ภาคใต้เนี่ยฝนจะชุกกว่าเพราะฉะนั้นวันที่ฝนตกก็กรีดยางไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ปัจจุบันก็เขาจะเปลี่ยนไปปลูกที่ภาคอีสานกันเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าวันกรีดเนี่ยเยอะกว่า
อืม
ใช่
โดยได้ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปเนี่ยจะทำให้วันกรีดยาวขึ้นแล้วก็ปริมาณน้ำยางเนี่ยเยอะด้วย
อืม ปริมาณเพิ่ม
อืม
ก็คือว่าเรียกได้ว่าใช้ตัวพาราโกอันนี้เนี่ยเพิ่มทั้งต้นทุน
ใช่
เอ้ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เพิ่มต้นทุนลดต้นทุนครับ
ใช่
ครับ
อ่า
ใช่ครับก็เป็นการกรีดยางที่แบบดีเลยใช่ไหมครับทาตัวนี้ไปไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนหรือว่า
ใช่ครับ
พื้นที่จังหวัดไหนก็ตาม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังมีความเชื่ออยู่ที่ว่า
ค่ะ
ภาคใต้ ปลูกแล้วได้น้ำยางเยอะกว่าภาคอีสานจริงๆไม่จริง
ค่ะ
จริงไหมครับ
เราปลูกภาคอีสานเนี่ยแต่เราใช้พาราโกช่วยเนี่ยก็ได้น้ำยางเท่าภาคใต้ได้
มันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์มากกว่าจะพูด
อืม
ใช่
ว่าอย่างนั้น
และอย่างเรื่องดินทางภาคอีสานกับภาคใต้เนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหากับยางใช่ไหมคะ
คือดินเนี่ยสภาพดินใกล้เคียงไม่ไม่ต่างกันมากแต่ว่าภาคใต้เนี่ย
อืม
ฝนจะตกมากกว่า เพราะฉะนั้นต้นยางเขาจะค่อนข้างสมบูรณ์กว่า
อืม ค่ะ
คืออากาศภาคใต้จะแปรปรวนฝนมัน
เดี๋ยวนี้เขาก็เลย
อ่าใช่
ชอบตก
ย้ายมาโซนภาคอีสานซะเป็นส่วนใหญ่แล้ว
อ่าภาคอีสานเนี่ยถึงฝนจะน้อยกว่าแต่ถ้าเสริมเทคนิคดีๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น้ำยางได้พอกันแต่วันกรีดมากกว่า
อ่า
อืม
ถ้าตรงนี้ผลผลิตก็เพิ่มผลผลิตมากกว่า
เพราะฉะนั้นอีสานจะได้เปรียบมากกว่า ใช่
อืม
ค่ะ
ก็เป็นความรู้ที่ดีนะความรู้ใหม่ๆที่เราก็ไม่เคยรู้กันว่าการกรีดยางหรือการปลูกยางมันยากเย็นขนาดไหน บางคนก็อาจจะไม่ไม่ทราบว่าการกรีดยางนี่ต้องรอถึงเจ็ดปีเลยหรือว่าต้องบำรุงก่อนหน้าเนิ่นๆก็ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ผม
ก็อยาก
อยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างทางบ้านว่า
ใช่เป็นเทคนิคเทคนิคที่ว่า
เคล็ดลับเลยว่า
ปลูกยางยังไงให้รวย
ใช่พาราโกเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงหรือใช้แล้วมัน พอซื้อไปปุ๊บเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงบอกท่านผู้ชมเลยครับ
ค่ะเอาตามสโลแกนรายการเลยค่ะท้าลองท้ารวยเลยค่ะ
เออ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆผลอ่าผลิตภัณฑ์สองตัวเนี้ย กับยางเนี่ยใช้ไม่ยาก
ค่ะ
อ่าบางคนที่ปลูกยางอาจจะแบบว่าเอ๊ะใช้ยากหรือเปล่าใช้ยังไงมีผลเสียกับยางหรือเปล่าผมบอกเลยว่าการทำให้ยาง อ่ามีผลผลิตเพิ่มขึ้นความเข้มข้นสูงขึ้นเนี่ยของเราเนี่ยคือการทำให้ต้นยางเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น อ่าแล้วก็ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนิดหน่อยก็คือมีท่อน้ำยางมีเซลล์ที่ผลิตน้ำยางเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยางที่ได้ก็คือได้มาจากความสมบูรณ์ ของต้นยาง เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ ไม่ต้องวิตกกังวลที่ว่าเอ๊ะเร่งน้ำยางเกินไปหรือเปล่าจะทำให้ต้นโทรมหรือเปล่า
อืม
ของเราเนี่ยทำให้น้ำยางเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจะไม่มีผลต่อ สภาพต้น
ใช่
สามารถกรีดได้ในระยะเวลายาว แล้วก็ เนื้อไม้เนี่ย ที่หลังจากการกรีดของเราแล้วเนี่ยสวยสามารถขายได้ราคาด้วย
ครับ
อืม ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับก็ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับคุ้มค่ามากนะครับอย่าง cp301 เนี่ยนะครับราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยจะลดลงมาอีก แปดสิบ บาทเลย
ครับ
อืม
นะครับราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับ
ค่ะ
ผสมฉีดพ่นเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ขวดหนึ่งเนี่ยได้ถึงสิบไร่
ครับ
อืม
นะครับสิบไร่ยี่สิบไร่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะเยอะเลย
ได้เยอะมากนะครับแล้วก็พาราโกเองเนี่ยขวดหนึ่งก็เพียงแค่ห้าร้อยสามสิบบาทเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตกตกไร่เท่าไหร่
ใช้ได้กี่ไร่นะครับ
ตกไร่เท่าไหร่นะครับ
ได้เท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ
สี่สิบ
สี่สิบบาทเนี่ย
ยี่สิบบาท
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 ยี่สิบบาทน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับยางที่ท่านกรีดได้ต่อวัน
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับหลายๆท่านแค่ มีสักยี่สิบไร่นี่ก็สามารถสร้างรายได้ วันละ สามพัน บาทแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับถ้ายางราคาดีนะครับเมื่อเทียบกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้เสริมนะครับท่านจะได้ยางที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อายุยืนขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับต้นยางจะอายุยืนขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตมากกว่าเดิมเนี่ยแล้วก็ช่วยในการป้องกันปัญหาด้วยนะครับซึ่งผมว่าคุ้มค่ามากๆครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะที่ให้ความรู้กับเราท่านผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าอยากจะรวยแบบเจ้าพ่อสวนยางนะครับ หรือว่ารวยวิธีการทำยางแบบถูกวิธีนะครับ ก็นี่เลยครับพาราโกนะครับอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับติดต่อผมมาได้นะครับเบอร์ call center อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามรายละเอียดสินค้าหรือตัวบริษัทเองก็ดีนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด ครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท world เจ ซี ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันนะคะ ทางช่อง INTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันคุณหมายและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ